สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เราหมูยนต์วันนี้ขอนำเสนอรถยนต์ มาขายนะครับ เป็นรถมือสอง เป็น Mazda BT50 Pro นะครับ ปี 2015 นะครับ ผลิต 2014 จดทะเบียนกุมภาพันธ์ 2015 ตัวนี้จะเป็นตัว 4 ประตู HIRACER นะครับ รถสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวดูรายรวมภายนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตู HIRACER เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัวมี ABS ก็คือเป็นตัวท็อปของเกียร์ธรรมดา รุ่นนี้แล้วนะครับ สภาพสวยมากๆครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปดูภายในกันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตู ภายในตกแต่งมาเรียบร้อยนะครับ เป็นเบาะหนัง นะครับ เดี๋ยวจะไปดูในส่วนหน้ากันนะครับ โอเค สตาร์ทนะครับ โอเคครับ ตัวนี้นะครับ เป็นปี 4.2015 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉม ตัวนี้จะสามารถบลูทูธได้นะครับ ถ้ากล้องสามารถโฟกัสมองเห็นได้ คือแดดมันค่อนข้างแรงวันนี้นะครับ บลูทูธได้ครับ USB AUX ครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมี ABS เกียร์มี 6 สปีดนะครับ มีแอร์แบ็ก1ลูกให้นะครับ ที่ฝั่งของคนนั่ง เรือนไมล์นะครับ ไมล์แท้นะครับ ดูแลรักษาเข้าศูนย์ตลอดอายุชันใช้งานนะครับ วิ่งมา 140,000 กว่าโลนะครับ รถอยู่ในสภาพเรียบร้อยมากๆนะครับ ผมขอบอกไว้เลยว่าเรียบร้อยมากๆ สภาพนี้ค่อนข้างหายากนะครับ พลาสติกตัว กันแดดเนี่ยมันยังไม่ได้โดนแกะเลยนะครับ มีที่เก็บแว่นนะครับ ไฟมองแผนที่นะครับ ตัวนี้นะครับออปชันพิเศษขึ้นมาก็คือมันได้กระจกตัวนี้นะครับ เป็นกระจกตัดแสงนะครับ สมมุติว่าเราขับรถทางไกลเนี่ย รถขับตามหลังมาเนี่ยเป็นไฟพวก LED เป็นไฟสีขาวสปอตไลท์อะไรอย่างเงี้ย มันจะตัดแสงให้เราไม่เกิดการแสบตาหรือว่าสะท้อนเข้ามาในตาเราได้นะครับ ซึ่งผมลองขับดูแล้วค่อนข้างช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ช่วยได้เยอะมากๆ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซล 2.2 นะครับ วันนี้จะไปเร็วนิดนึงเนื่องจากแดดแรงมากๆนะครับ เบาะหลังเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า นะครับ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับพับข้างไฟฟ้า เปิดไฟหน้าก็สามารถปรับเป็นโหมด automatic ได้ก็คือเราปรับไปทางนี้ มันก็คือจะจับให้เราเองว่าสมมติว่ามันเริ่มมืดเนี่ยไฟหน้าจะเปิดอัตโนมัตินะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวล option ก็เหมือนรถกระบะทั่วไปนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ ครับต่อมาก็คือจะเป็นส่วนในห้องเครื่องนะครับก็คือการันตีเช่นเคยครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับครับ แก้มสวยนะครับ สัญลักษณ์ MAZDA ยังอยู่นะครับไม่มีรอยแกะของการทำสีเลยนะครับ ขาหน้าสัญลักษณ์ สวยครบทุกอย่างเลย นะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนครับว่า รถไม่มีการ ชนมาเลยแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้อย่างที่แจ้งนะครับจะเป็นเครื่องดีเซล 2.2 นะครับ มี ABS นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะ กล่าวสรุปโดยรวมนะครับ ครับผมก็สำหรับ เจ้าตัวกระบะ BT50 Pro ปี 2014 จด 2015 คันนี้นะครับ เป็น 4 ประตู HIRACER ตัวนี้ทางเราเสนอขายอยู่ในราคาที่ 378,000 บาท ย้ำนะครับ 378,000 บาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวลูกค้านะครับว่าจะสามารถจัดได้เต็มหรือไม่ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ เบ็ดเสร็จออกค่าใช้จ่ายเพียง 5,000 บาทในการออกรถนะครับ ก็หากสนใจติดต่อได้ที่ 084-929-0301 นะครับย้ำนะครับ 084-929-0301 ขอบคุณครับ